อย่ารุนเรื่องไรหรอกครับ
อ้าว
โอ้คุณไม่ได้อันนี้คุณกระเหยาเนี่ยคุณอยู่สอนอไหนผมถามคุณหน่อยอ่ะเออ ฮะเละ
ทำไง
เอาเดี๋ยว คุณเอาเดี๋ยว คุณมีสิทธิ์อะไรผมจะมาจับคนตรวจเดี่ยวฟรีมันไม่มีหรอก
โอ้ยคนเราเนี่ย
คนเล่าอะไรครับ
คนเราน่ะมันทำอะไรมันรู้สึกใจอยู่
โอ้ ผมถามว่าคุณหน่อยเท่านั้นแหละ ผมขอดูแค่บัตร อย่างเดียวเลยจะมาจับผมตรวจเดี่ยวเนี่ย
คุณ คุณไม่มีสิทธิ์ที่มาตรวจสอบผม
อ้าวเป็นไรผมจะมีสิทธิ์มาตรวจสอบคุณผมเป็นพลเมืองเป็นประชาชน
พกบัตรไหมล่ะนายนาย
บัตรอะไรครับ
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนผมอยู่บ้านครับผม อ่าผมก็ถามเอ้าคุณล่ะมีคุณมีบัตรไหมเหรอโอ้โห
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
เท่านั้นแหละ
เอาถึงเรื่องว่าความเป็นจริงหรือยังไงคุยกันนะเราถามว่าเขาทำอะไรอยู่ในซอย
ผมก็บอกแค่นั้นแล้วคุณจะมาจับผมตรวจเดี่ยวเรื่องอะไรอ่ะผมถามคุณแค่นั้นแหละ
เขาจับหรือยังเขาจับหรือยังล่ะเขาจับหรือยัง้
โอ
เขาจับหรือยัง
แย่อยู่แบบเนี้ย
อ่าแย่กัน อย่าให้เชิญกำนันอย่าให้เชิญปลัดไหมล่ะเชิญนายอำเภอไหมเอาไหมเอาไหมล่ะเชิญกำนันไหม
เอานายอำเภอมาเลยครับ
ฮะ
เอานายอำเภอมาเลยนายอำเภอก็รู้จักผมครับ
อ่า
โทรไปเลย
อ่า กำนันใช่ไหม
นายอำเภอครับ ผมขอดูแค่บัตรครับจะมาตรวจเดี่ยวผมเนี่ย อ่าเดี๋ยว ผมก็เรียนกฎหมายมาเหมือนกัน
เฮ้ยมันมันมัน
ง่ายๆหรอกผมว่าง่ายๆ
รู้ให้จริง
อืม นี่นะครับตำรวจนะครับผม
เอาลงลงไอ้นายลงไปเถอะลงเกิดความเสียหายลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอความหัวคงเลย
โอ้มาเถอะ มาถามตัวเดียวฉันดื้อๆเนาะโอ้โห แล้วนี่มาจะมาอ้างเอารถบ้าหรือเปล่า โอ้ ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว โดนรังแกแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละ
นั่นอยู่บ้าน
โทรไปเลยครับโทรไปเลยผมให้คุณโทรเลยโทรเต็มกราฟเลย
เราโทษอ่ะเราไม่ได้โทษ
มาเลยครับผม ผมก็รออยู่เนี่ยผมผิดแหละ อ่าขี่รถเมาโอ้โหพระนั่นบอกว่าจะตรวจเยี่ยวผมคุณเนี่ยโอ้โหอะไรของพวกคุณเนี่ย โอ้โห คุณเอาใบมาดิ อยากดังใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เลย โอ้โหผมออกมาจากบ้านเมื่อกี้เนี่ย อ่าเดี๋ยว รถผมก็เพิ่งโดนจับมาอยู่อำเภอเนี่ย
น่ารัก ว่า ได้ได้ได้ว่า
มีปัญหาอะไรไม่รู้แหละที่รู้เขาขับรถมาซื้อเหล้าแม่งไอ้เหี้ยแม่งจะมา มั่วซั่วไม่ได้เลยไม่ยอมเหมือนกันแล้ววะ
ไม่ยอมพี่ยอมกันเลยว่าอย่างไร
ตอนนั้นตัวต่างคนต่างอยู่ด้วยครับเพราะว่าผมก็มาแค่ซื้อเหล้าไหมผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
มีอะไรก็คุยกันดีไม่เป็นไรนะ
อ้าวโอ้โหดูปุ๊บคุณมาปุ๊บคุณจะมานี่ผมมันก็ไม่ใช่แล้วครับผม
แล้วทีนี้คุณ
ยังไม่ได้ทำอะไร
ขับรถยกลงยกล้ออะไรมันในบ้านคนในบ้าน
โอ้โหรถผมท่อดังไหมครับคุณลองสตาร์ทดูได้เลยแต่รถผมท่อดังอ่ะอ๋อ
เดียววัน เดียวเออ
เท่านั้นเลยครับ
สภาพรถ
โอ้รถผมถอดกาบครับพี่ผมเพิ่งทำรถเสร็จ พอระบอริมก็มี
นี่นะทำให้ดีๆมันครบอ่ะ
ครับผม
มัน ไปเชียร์งาน ใหญ่ เราอยู่บ้าน จ้าจ้าจ้ามาหาผมอยู่หนองนาครับ โอ้ผมผมหูกฎหมาย ผมหูกฎหมายเป็นหลานเป็นหลานเป็นนักอะ ยังไง
อ๋อ
ครับผมเขาจะมาขอผมตรวจหยอเลยเขาจะมาจับผมไหมไม่ใช่แล้ว
ครับลูกพี่สวัสดี
คุยแน่น่ะ
ลูกพี่ จำได้เลย
จำได้
เอาลูกพี่สวัสดี
ถามว่า
บ้านผมอยู่เนี่ยนะครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ นี่บ้านผมอยู่เนี่ย
เอ้ยจักแล้วผมถึงผมเป็นนายตำรวจนะก็แบบ ผมไม่มีสิทธิ์ตรวจนะก็ผมเป็นนายตำรวจนะ
ลูกครับ
โอ้
คนบ้านนี่ บ้าน
สองสองสองไร่
กินแต่เราเฉยหรือมั้ง
ผมมากินแค่เหลาผมก็
นี่แหละนะ
อยู่บ้านนี่เห ผมไม่อยากยกรถครับแต่ว่ารถมันนี่มันทำมาผมกำลังไล่รถ ครับเท่านั้นแหละผมก็บอกดีๆครับ
นะผมพอดีผม ผมมาซื้อที่กับบ้าน ก่อนผมไปอยู่ครัวตลาด
เออแล้วเราเป็นไงสบาย
สบายดี กินเบียร์ไหม
โอ้
เอาเบียร์ไหมลูกพี่
ยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก เอามารถใหม่
นี่แหละครับ
อ๋อ
สามพัน
อ๋อ
เขามาขายของ บ้านบ้านนี่เลยบ้าน
นี่นี่บ้านนี้
ครับผม เอาเบียร์ไหมเรียบร้อยไหมลูกพี่
สบายดีครับ
ครับ ครับครับ อยู่ไหนครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ เปล่า ไปมา คนละคน เอาหน้า
นี่เรานี่เราไม้มา
มันนี่มันอยู่ในบ้านครับ ขอบคุณครับ
ไปไหน
เอา
ไปไหนล่ะรอก่อนไหนไหนจะว่า จะเอาเรื่องเดียว
โอ้ผมไม่ได้เอาดอกเรื่อง
นะเดี๋ยวไปเลย